โอ้โห
โอ้ย มือไหม
โอ้โห
เมาครับ เมาครับ เมาครับ
เอากรุ
ผัดเผ็ดหมูป่าครับผม
เป๋นไง เหงื่อแตกเหงื่อแตกนะ
แข็งแกครับผม เออ
มาครับ เดี๋ยวเฮาเปลี่ยนมือซอยนะครับเนาะ
สุมามีดเนี่ยสักหน่อยบ่
อื้อหือ นี่กะ ซอยบางๆ หน่อยนะ ประมาณนี้นะครับ โอ้ ฉีกอะครับ อื้อหือ เข้ามาแล้วครับ อันนี้กระชายนะครับเนาะ ซอยยิกๆ นะครับ
ซอยยิก
ๆ ผมทิ้งสโมกเลยเนี่ย มันต้องซอยจะนี่กันยิกๆ เนี่ย ผมห้าวครับนะ ผมได้แล้วครับ
ห้าวอย่างเดียวครับวันนี้
อุ้ย นี่หน้ามันไร้ นี่กะ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
มันจะได้รสชาติ นี่ครับ
เนี่ย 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 ซอยหยาบๆ เนี่ย บ่ต้องต้มแก้มนะ
มา เริ่มผัดกั๋นเลยนะครับเนาะ เชฟเกมใส่ครับเนี่ย
มี ปาก
น้ำมันเบนซินนะครับเนาะ ใส่ไปหนึ่ง
แก๊สโซฮอล์ครับ
แก๊สโซฮอล์ครับผม มา
เดี๋ยวลองมันฮ้อนๆ กันครับ
พริกนะครับ พริกแกงเผ็ดนะครับนี่ พริกแกงเผ็ด พริกแกงเผ็ดนะครับเนาะ ไอ้เต้าตำคนเดียวนะครับเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาวะ
ปุ้ง ปุ้ง
เอาละ เอาละครับ เข้าหัว
<laughs>
ไปนะครับ
ครับผม
ใส่หนังหมูลงไปครับ ไปดิ ซอยสักจังนี่
โอ้ นี่ยังไม่ได้ซอยเลยครับผม
เอา ส่งไป
<laughs>
เอาครับ
เอา
บุ้ม บุ้ม
บุ้ม บุ้มโอ้
ใส่หมด
ได้อยู่ครับ โอ้โห
โอ้ย มือไหม
โอ้ นี่ครับผม ของดีเมืองพะเยาครับนี่นะ โอ้โห ขอเห็นสักกู้เลยครับ ใส่นี่นะ
ใส่ละ ใส่ละ
ตำกับผงชูรสกับน้ำล้างครกนี่แหละครับ
แตวลงไป
แดงปะลึงครับผม
โอ้ ของ
พอดิ
แตวน้ำแล้วครับผม
เดี๋ยวมันจะไหม้
ครับผม
แอบทางโน้นเลย
ใส่
ได้ตีแล้วนะครับเนาะ เอาเครื่องลงเลยครับผม อื้อหือ
ไม่ต้องตัด
โอ้โห ใส่เครื่องลงไปแล้วหอมครับผม ดู จะยกแล้วครับ
เห็นไหม
ยกแล้วครับ
มันก็ตึงแน่นอนนะครับ ผีหม้อขาว
อ๋อ เอาเลย ปรุงเลย
โอ้
คันยังไกยังนกแล้วครับเนาะ มาปรุงรสครับผม
นิดหน่อย
ชูรส
ชูรสนะครับนะ
ใส่นั่นนะครับ จะไปก่อมันเสี้ยง
ว้าย เบาๆ นะครับนี่นะ
นี่แหละ อันนี้แหละ พอดีนี่นะ
<laughs>
นี่ ไป
เอ้ย ลองดูก่อน
เอากลับ เอากลับ
มันต้องเป่าครับ มันต้องเป่าครับ ย่อครับ
แน่นอนจ้ะ
อื้อหือ
ยอกแล้ววะ ได้พูดเหรอ
อื้อหือ
แบบนี้
อื้อหือ ขอเถื่อนๆ ครับเนี่ยนะ
มา มา มา
ฟาด
ปิดหน้าผากให้ดู
ฟาดแฮงเกินไปครับ
กงกงกง
มาครับ มาครับ เอาครับ ยก มาครับ มาครับ
นี่ครับ ปี้น้องฮะ หมูป่าเปื่อยขนาดครับ เผ็ดขนาด
โอ้ เผ็ดเถอะ
ดู เผ็ดครับผม เผ็ด
ตื้อ
แก้ไม่เลย แก้ไม่เลย